นี้นะครับขอบ
ครับ
ครับ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรักขึ้นมาจริงๆ ก็เลยต้องกลับไปเกี่ยวเหนือสมุทรเนี่ยกลับมา
อ่า
ครับ
อ
เป็นแฟนให้ได้นั่นเองคืรับ
มครับผม
ครับผม
ครับผมนี่คืออันดับที่ ห้า ครับ
ครับ
ครับไปที่อันดับ สี่ บ้างดีกว่านะครับสำหรับภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องนี้ครับ Into the Storm นะครับถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพายุทอร์นาโดนะครับที่โหมกระหน่ำอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนณเมืองซิลเวอร์ตันนะครับทั่วทั้งเมืองเนี่ยต้องตกอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนและพายุไซโคลนที่รุนแรงนะครับแม้แต่ผู้ที่สังเกตการพายุเนี่ยก็ยังมีการพยากรณ์ว่าจะเกิดพายุที่เลวร้ายที่สุดกำลังจะมาถึงด้วยนะครับเรื่องราวนะครับถูกถ่ายทอดผ่านสายตาและมุมมองของนักล่าพายุนั่นเองนะครับทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นที่แสวงหาความตื่นเต้นนะครับภาพยนตร์เรื่อง Into the Storm จะพาคุณไปเห็นถึงภัยพิบัติแห่งธรรมชาติที่ร้ายแรงกับตาเลยนะครับและนี่คืออันดับสี่ครับผม
น่าดูทีเดียว
ครับผมมาต่อกันที่อันดับที่ สาม เลยครับ จาก Marvel Studio เลยนะครับ สร้างชื่อมาแล้วกับ Iron Man Thor กัปตันอเมริกา และ The Avenger ครับ มาคราวนี้มาถึงคิวของภาพยนตร์แบบใหม่ซูเปอร์ฮีโร่รวมกันแบบใหม่ ชื่อว่า The Guard Guardian of the Galaxy นั่นเองเรื่องราวของควินนักท่องเที่ยวอวกาศที่สะเพร่านะครับ
ครับ ครับ
ดันไปขโมยวัตถุวงกลมของวายร้ายตนหนึ่งชื่อว่าโรแนนนะครับงานนี้เลยเกิดเป็นสงครามตามล่ากันขึ้นมาครับ
ครับ
ควินต้องทำใจนะครับที่จะต้องไปปรองดองกับผู้นอกคอกทั้ง สี่ นะครับหนึ่งก็คือ Rocket เจ้าแรคคูนกระสุนเดือดนั่นเอง สอง คือกู๊ดมนุษย์ที่มีรูปร่างเหมือนไม้นะครับ สาม กาโมราผู้อันตรายและซับซ้อนนะครับ สี่ เดรกเป็นผู้ที่มุ่งหวังอยากจะล้างแค้นอย่างเดียว หรือเขาเรียกมีถูกเรียกอย่างว่าเผ่า Destroyer นั่นเอง
ครับ
นะครับ งานนี้เนี่ยควินต้องแบบฝ่าฟันอุปสรรคมากมายนะครับ เพื่อที่จะรวมทีมกับเหล่านอกคอกทั้ง สี่ แล้วมีจักรวาลเป็นเดิมพัน
ครับ
ครับผมและนี่คืออันดับที่
นะ
สาม นะครับ เรามาต่อที่อันดับที่
ครับผม
สอง เลยนะครับเป็นภาพยนตร์เข้าใหม่นะครับ
ครับ
กับ The Expendables สาม นะครับผมภาคนี้บอกเล่าเรื่องราวของ Barney Ross นะครับลีคริสต์มาสและสมาชิกทีม The Expendables นะครับ ที่ต้องเผชิญหน้ากับคนมหากาฬอย่างคอนราดสโตนแบงค์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน ห้า สมาชิกดั้งเดิมผู้ก่อตั้งทีม The Expendables
ครับ
คอนราดเกิดหลงระเริงในอำนาจและผันตัวไปเป็นพ่อค้าอาวุธเถื่อนครับผมทำให้บาร์นี่ไม่มีทางเลือกนอกจากจัดการหยุดเขาให้ได้นั่นเองนะครับในภาคนี้นะครับการเปิดสงครามครั้งใหม่จะมันยิ่งกว่าครั้งไหนๆเลยครับ
อืม ครับ
ครับผม
โอ้โหอ่ะไปที่อันดับหนึ่งดีกว่าครับเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ที่เรื่อง <laughs> จะมาจะบอกว่าเป็นเรื่องเดียวซึ่งไม่ใช่เพราะว่าความลับนางมาลัยอีกเรื่องนึงอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือภาพยนตร์เรื่องฝากไว้ในกายเธอนั่นเองนะคร
อ๋อ
Yeah.
ับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเพื่อนระหว่างเพิร์ธและแทนนะครับเป็นเพื่อนรักกันรวมทั้งก็ยังเป็นคู่แข่งกันด้วย
ครับ
เพราะว่าเขาทั้งสองเนี่ยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะครับและเขาก็มีเป้าหมายคือชิงโควต้าเข้ามหาวิทยาลัยแต่ว่า
อ่าฮะ
เอ่อทางแทนเนี่ยมีแฟนคนหนึ่งชื่อว่าไอซ์
ครับ
ครับ
นะฮะวันหนึ่งเนี่ยไอซ์เนี่ยได้กลับฆ่าตัวตายอย่างปริศนาโดยที่แบบภายในสระว่ายน้ำนะฮะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
จนแทนเนี่ยก็เสียใจมากแล้วก็หายไปเลยนะฮะเพิร์ธก็เลยแบบว่าเหมือนไม่มีแบบคนมาเป็นศัตรูแล้วตัวเองก็เลยเป็นตัวเต็งในการแบบเข้ามหาลัยหรือแบบการว่ายน้ำนะฮะ
ครับ
แต่ว่าตอนที่เขาซ้อมอยู่เนี่ยกลับต้องพบกับแบบสิ่งแปลกประหลาดมากมายนะฮะอย่างเช่นแบบรู้สึกว่ามีใครมาว่ายน้ำอยู่ด้วย
อ่า
อ่าฮะ
นั่นเองนะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยแทนกลับมานะครับแล้วก็มาบอกว่าที่ไอซ์ฆ่าตัวตายเนี่ยก็เพราะว่าไอซ์ท้องแล้วก็พร้อมที่จะแก้แค้นให้กับไอซ์ด้วยนะฮะ
อ๋อ ครับผม
ซึ่งเพิร์ธเองเนี่ยเขาจะต้องเผชิญกับความผิดที่เขาได้ทำไว้หรือเปล่าแล้วก็ สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาช้าๆนะฮะยังไงต้องไปดูในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงและสนุกจะตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ
ใช่แล้วครับ และนี่คือ ห้า อันดับหนังทำเงินนะครับของในเครือ
ครับ
Major Cineplex นะครับต้องขอแก้วันนิดนึงนะครับ
ครับ
เราจัดอันดับนะครับในวันที่ เจ็ด สิงหาจนถึง สิบ สิงหาคมนั่นเองนะครับ
อ่า
แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับผมกับเกมที่ได้ถามเอาไว้นะ
อ๋อ
ครับ
ครับว่า Into the Storm เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรนะครับยัง
ใช่ เพิ่งเฉลยไปเมื่อกี้เ
ครับผม
อ้
อ
อ
อ่า
งนะใครฟังเมื่อกี้ก็จะรู้ว่า
อ้อ
Into the Storm เนี่ยมันเกี่ยวกับ
เออ นั่นแหละนะครับยังไงก็มาตอบคำถามได้
<laughs> มีมีมี มีใบมีใบ
ใบใบใบนะ
เลยนะครับ ผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับผมในวันพุธนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ส่วนนี้เวลาของรายการก็หมดลงอีกแล้วครับ
โอ้
ครับผม
ผมกลับมาเจอเจอพวกเราทั้ง สาม คนได้ใหม่นะครับ
ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สองทุ่มสิบห้าจนถึง สองทุ่มสี่สิบห้า ครับ
ครับและแน่นอนครับ
ครับ
ติดตามรับชมเราแบบนี้นะครับ เอช ดี เอช ดี ครับ หรือ High Quality กันไปเลยนะครับ High Definition กันไปเลย สอง ช่องทางหลัก ๆ ครับ ช่องทางแรกเนี่ยอมรินทีวีทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ถ้าชมในระบบของ Cable ที วี บวกไปอีก สิบ เป็นเลข สี่สิบสี่ ครับ ช่องทางที่ สอง ดูได้ทั่วโลกเลยนะครับ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น กับช่องทางที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท amarin ที วี ดอท
.com
.com ครับ
คอมครับ
ครับ
รวมทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของการเล่นเกมติชมรายการและติดตามพวกเรานะฮะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook หรือ Instagram นะครับ Facebook นะครับไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash apop amarin tv นั่นเองนะครับ ส่วน Instagram นะครับ ไปที่ Instagram แล้วก็ไปที่ User และ Search ไปที่ apop underscore amarintvhd นะครับ เท่านี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการติชมรวมทั้งเล่นเกม ที่มีรางวัลใหญ่ที่ซันนี่ประกาศไปนะครับ
ครับ
ครับผม
รวมทั้งยังมีการแจกของรางวัลอีกเยอะมากมายเลยนะครับ ทางรายการของเรานะครับ
yeah
ใช่แล้วครับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของเราทั้ง
ครับผม
สาม คนด้วยนะครับ จากอาลัมนัสนั่นเองนะครับ
yeah
ครับผม
สำหรับวันนี้เวลาของรายการ APOP หมดลงแล้วนะครับ ผมพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันแม่แล้วเนาะ
ครับผม
yeah
ใช่
นะครับผมยังไงก็อย่าลืมทำอะไรดีๆให้คุณแม่ด้วยนะ
ครับผม
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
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 ว่ารักแม่ ลูกจะดูแล ทดแทนคุณ อยากบอกรัก ให้โลกได้รู้ ที่สุดของความรัก นั่นคือความรักของแม่
ครับ
คนก็ต่างวิธีการกันไปแต่สุดแล้วแต่นะครับ
ครับ
ก็ยังไงทุกคนก็ควรจะมอบความรักให้คุณแม่ ไม่ใช่แค่เพียงวันที่เป็นวันความรักของคุณแม่เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผมและใกล้ๆวันแม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ลองหากิจกรรมดีๆทำร่วมกันกับคุณแม่ละกันนะครับมอบความรักให้กันทุกวันรับรองว่าความรักของคุณจะเจริญเติบโตไปมากๆเลย
ใช่ครับ